การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาด Plus at หาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด Plus ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม ณ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่ เมื่อเร็วๆนี้ที่ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่ นางสุจิตราจงชาญสิทโธ รองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านตลาดในประเทศ พร้อมด้วยนายทวีวุฒิสังสิรินายอำเภอหาดใหญ่ และแขกผู้มีเกียรติร่วมกันเปิดงานเทศกาล สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด Plus at หาดใหญ่ โดยนางสุจิตราจงชาญสิทโธรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ด้านตลาดในประเทศเปิดเผยว่า การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการจัดงานอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้ว ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เน้นกิจกรรมส่งเสริมการขายให้เกิดการเดินทางเข้าพื้นที่ และเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้มากขึ้น เนื่องจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการให้เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวจากเมืองท่องเที่ยวหลัก สู่เมืองท่องเที่ยวที่มีศักยภาพใกล้เคียง ซึ่งงานในรูปแบบดังกล่าวนี้ได้จัดติดต่อกันไปแล้ว สี่ ครั้งใน สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศไทย ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ระยอง และขอนแก่น และสำหรับการจัดงานครั้งที่ ห้า กำหนดจัดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม ณ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่ สำหรับกิจกรรมภายในงานพบกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย ราย ทั้งโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวที่จัดโปรโมชั่นแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและอาหารถิ่นขึ้นชื่อจากภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมบนเวทีอาทิการแสดงจากศิลปินชื่อดังตลอด สาม วัน เก่งทัชยะ โทนี่ผี และสมายพาลดา รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพการท่องเที่ยวด้วยโทรศัพท์มือถือจากช่างภาพระดับประเทศ และกิจกรรมร่วมพูดคุยเรื่องการท่องเที่ยวกับกวีซีไรต์คุณมนตรีศรียงเป็นต้น
สวัสดีครับผมเก่งทัชยะนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ให้มาเที่ยวที่นี่เลยครับผม เทศกาลเมืองต้องห้ามพลาด plus นะครับ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ก็จัดจริง ๆ มีอีก สอง วันเนาะวันนี้เป็นเก่งมาแล้วก็ยังมีพี่โทนี่ผี แล้วก็มีน้องสมายด้วยนะครับ ยังไงก็มากันเยอะๆ ในงานก็ไม่ใช่มีแค่จังหวัดเรานะครับ มีรวบรวมของดีของทุกๆ ภาคมาเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกินเขาเรียกว่าจิ้มแจ่วของแท้ก็มาชิมได้นะครับ แล้วก็มีศิลปะหัตถกรรมต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงให้ชมกันด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีทริปของการท่องเที่ยวนะครับ แพ็กเกจนะครับลดราคานะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาดกันนะครับ ยังไงก็ลองมาแวะมาชมมาชิมกันดูนะครับ ผมรับรองว่าถูกใจแน่นอน